สวัสดีครับผม MORLHAM GAMER วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Limbus อีกแล้วนะแล้วก็อยู่ในรายการจับมือเล่นกับ MORLHAM GAMER เนาะวันนี้ก็จะมาในด่านที่หลายๆคน request มาเลยนะแล้วก็ชอบถามกันในไลฟ์ว่ามันผ่านยังไงแล้วก็มีทีมอะไรจัดยังไงไหมความจริงอ่ะมันมีทีมของมันอยู่นะทีมคือมันมีทีมของมันกับมันมีสูตรลับของมันอยู่นะแต่ผมจะมา ขายสูตรลับก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวด่านนี้ อยู่ในด่านในเรื่องล่าสุดเนาะ7-34ตามชื่อคลิปนั่นแหละก็ทุกคนก็จะมีปัญหากับบอสตัวนี้กันเนาะ เดี๋ยวผมจะมาพาตีด้วยกันซึ่งในที่เนี้ยเราจะใช้อยู่แค่ตัวเดียวนะคือดองกิโอเต้อันนี้คือวิธีที่ถ้ามึงไม่มีแบบตัวละครจริงๆอ่ะคือไปยืมเพื่อนมาซะ <laughs> แล้วยืมดองกิโอเต้ตัวนี้มา ไปยืมมาซะดองกิโอเต้มีอีโก้ด้วยยิ่งดีแต่อันนี้ผมจะเล่นสมมติโดยไม่มีอีโก้เลยนะไม่มีอีโก้แล้วก็สมมติว่ายืมเพื่อนมายืมตัวนี้มาเลยอ่ะยืมดองกิโอเต้ตัวนี้มาให้ยืมตัวนี้มาตัวเดียวนะแล้วก็ที่เหลือ ให้ดูว่า ID เรามีอะไรบ้างให้ก็จัดตามได้เลยที่ทั่วทุกแต่ละตัวเนี่ยคือ จะมีก็ได้ไม่มีก็ได้ยกเว้นตัวนี้ตัวเดียวยกเว้นซิงแคลร์ตัวนี้ต้องมีอันเนี้ยต้องมีและต้องอัพ ให้มันขึ้น tier 3เพื่อเอา passive ตัวนี้มาใช้ให้ได้นะทุกคน เข้าใจใช่ไหมเอา passive ตัวนี้มาใช้แล้วก็ต้องใช้ดองกี้ตัวนี้นะ แล้วก็วิธีนี้จะค่อนข้างใช้ความอดทนนิดนึงใช้ความอดทนนิดนึงกับความสามารถผู้เล่นนิดนึงเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันก็ support ทุกตัวใส่ตามนี้ได้เลยถ้าจะใส่นะใส่ตามนี้ได้เลยถ้าไม่มีก็เอาตัวอื่นมาใส่แทนก็ได้ไม่มีก็เอาตัวอื่นมาใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ไม่สำคัญเท่าไหร่ไม่สำคัญขนาดนั้นหรอก มีแต่ตัวนี้ตัวเดียวนะสำคัญโอเค
발광할 시간인 가?
แล้วก็เข้าด่านไป ด่านนี้จะแบบ เปิดมาเนี่ยเราจะ RNG นิดนึงนะ <laughs> เราจะต้องสุ่มก่อนนะทุกคน สุ่มก่อนที่มันจะโดนอะไรสักอย่างอ่ะ ข้อควรระวังคือไอ้ตัวนี้ตัวเดียวเราควรระวังให้ตัวนี้ตัวเดียวอย่าให้มันมาทุบเราแรงเพราะมันทุบแรงมากในตัวเนี้ยและดองกี้แกเนี่ยคือแกแพ้ทุบนะ พยายามให้ดองกี้เนี่ยกันท่านี้ไอ้ตัวนี้ให้ได้นะ นั่นแหละเราต้องแพ้ชนะนะย้ำว่าต้องแพ้ชนะ turn แรก turn สองแพ้ชนะบ่อยๆถ้าแพ้บ่อยเกินไปคือรีแล้วก็ออกมาเล่นใหม่เลย
잘 근잘 근 씹어버리 겠 네.
ถ้าแพ้บ่อยเกินไป เพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกมัน RNG <laughs> แล้วก็หนักด้วยแบบนี้เห็นไหม ถ้า turn สองยังแพ้บ่อยอยู่ก็ เต็มหนีได้เลย คือเราจะรีไม่ให้ไอ้พวกนี้รุมตีดองกิโอเต้นะคือ ให้เป็นไปได้คือให้ตัวคอนเนี่ยเล็งไปหาไอ้ตัวน้องโลลีตัวนั้นได้ เป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้นะถ้าเป็นไปได้ให้เล็งไปหาน้องโลลีแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนี่ให้มันเป็นอย่างนี้ให้มันเป็นอย่างนี้เห็นปะให้มันเล็งมาหาน้องอย่างนี้ แล้วเราเนี่ยก็ไปกันแต่ท่าที่มันแล้วเราเนี่ยพยายามแคลชนะดูยังไงให้แคลชนะก็เอาท่าเล็งไปถ้ามันขึ้นว่า natural อย่างเงี้ยคือโอกาสแพ้สูงมากนะทุกคน ให้เล็งไปที่ท่าไหนก็ได้ที่มันขึ้น favor แต่ถ้ามันไม่ขึ้นเลยก็ ขอให้คุณไว้ใจกับไอ้นี่แล้วกัน ไว้ใจเหรียญนี่ของคุณไปแล้วกัน อย่างนี้นะ ไม่กระจายท่าฟ้าไปเลยท่าฟ้าโอ้โหทันท่าฟ้ายัง natural เลย นี่กูอัพมา50แล้วนะ แล้วก็ตีลูกน้องอะไรไปแต่แล้วแต่เลย ตีฟรีไปเลย พยายามนะทุกคนพยายามอันนี้นะคือเราแบบ
잘근 잘근 씹어버리 겠네.
RNG จริงๆอ่ะ <laughs> เฮ้ยดองกี้ดองกี้อย่ากระเชียบวะเลี้ยวกี้ต้องอย่างนี้วะ
곧 삼켜질 것이 요.
ถ้าดองกี้ชนะได้ 1-2 ครั้งนี่ก็จะเริ่ม
기 다리시 게.
clash ได้ละก็จะพอเริ่ม clash ได้ละ อันนี้ก็ปล่อยให้น้องไอ้นี่แกโดนลุมตีไปนะทุกคน <laughs> ไม่ต้องไปช่วยน้องนะ ถ้าน้อง clash ท่าให้คือปล่อยน้องไปเลย อย่าไปยุ่งกับน้อง คือไม่ต้องช่วยน้องเลย ปล่อยน้องไว้ ให้เรายื้อไว้สักประมาณ4 turn ประมาณ4 turn ประมาณ4 turn เดี๋ยวเราค่อยเริ่มจัดการ burst damage ไอ้ตัวเจนี่ เจดูซิเนียนะทุกคน โอเค
이 정도의 피로는 부족해.
ถ้าใกล้จะตายให้เราใช้ท่านี่ ขึ้น favor ไหมไม่ขึ้น เรา speed เท่าไหร่วะ5ดุเดือดมากพระเจ้า เนี่ยมันขึ้นอย่างนี้คือซวยแล้วนะทุกคน เพราะ turn 3มันก็ใช้ท่าใหญ่ละ แล้วก็แรงนะท่าเนี้ยแรงมากด้วย โคตรแรง แต่ไอตัวคอนี่แรงกว่า มาดูดวงกันว่าดวงเราจะดีไหม มาดูกันว่าดวงเราจะดีหรือเปล่า stagger หมดเลย เนี่ยถ้ามันไปตีเจน้องแกเนี่ยคืออย่าไปยุ่งเลยนะทุกคน อย่าไปยุ่งเด็ดขาด แต่ถ้ามันมาตีเราเนี่ยคือปล่อย คือเล็งไปที่อื่น โอ้ขอให้ชนะนะ ขอร้อง
잘근잘근 씹어버리겠네.
ไม่ชนะหรอกมั้งอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ทุกคน RNG ถ้ามันแพ้บ่อยอย่างเงี้ยคือออกเลยไม่ต้องทำไม่ต้องอันนี้ละ <laughs> ไม่ต้องเล่นละ <laughs> มันจะเริ่มเล่นไม่ได้แล้วตอนเนี้ย เพราะว่าสติมันไม่มานะทุกคน
이 이빨 들에 게 서 필요한 건
ช่วง turn แรกมันจะเล่นยาก มันต้องนั่งเรียงอย่างเงี้ยแหละ
어 째
ถ้าอยากผ่านง่ายๆวิธีนี้คือวิธีที่
발광할 시 간인 가?
สุดจะคิดได้ของที่สุดแล้วตอนเนี้ย <laughs> คือ ถ้าใครไม่มีงบทำทีมจริงๆนะ เพราะว่าทีมที่มันต้องใช้คือทีม debuff นะทุกคนนะเนี้ยต้องใช้ debuff ในการเล่นนะ แต่ถ้าไม่มีก็ นั่นแหละ ก็ใช้แบบนี้แหละ ต้องเล่นแบบนี้แหละ ยืมเพื่อนมาซะ อย่าไปไอ้นี่ อย่าไปอีโก้มาก โอเค ยังอย่าลืมนะ เปิดมาให้กันในตัวคอนนี้ไว้ก่อนคอนนี้มันแรงมาก
잘근 잘근 씹어버리겠네.
อย่าปล่อยมันตีเข้ามาหาฟรี ถ้ามันตีไปหาน้องคือปล่อยน้อง คือปล่อยมันน้องโดนตีเลย น้องแกนี่คือมาเป็นโล่มนุษย์ให้กับเรานะตอนนี้ โอ้ย ดองกิโอเต้ ถ้าแพ้บ่อยก็นั่นแหละ ดวงคุณ ดวงใครดวงมัน ดวงกูซวย เดี๋ยวจะตัดไปให้แล้วกัน ตัดไปตอนที่ เริ่ม clash ชนะบ่อยๆละ เนี่ยให้มันขึ้น favor อย่างเงี้ยนะทุกคน ให้มันขึ้น favor อย่างนี้ แล้วก็ถ้ามันขึ้น favor อย่างนี้คือมีโอกาสชนะอยู่ประมาณ เกือบ 50% อ่ะ เกือบ 50% ไม่ถึง 50 หรอก แต่ประมาณนั้นแหละ อันนี้มันตีน้องใช่ไหมตีกูเองไอ้เหี้ย แม่งเอ้ย สุดจัดไปเลยไอ้ตัวเนี้ย แล้วก็ถ้าเราเหลือเลือดถ้าเราอยากเก็บเลือดดูดเลือดเนี่ยคือใช้ skill สีน้ำเงินนะ skill สีฟ้าอันนี้นะดูดเลือดคืน เข้าใจใช่ไหม
잘근잘근 씹어버리겠네.
โอ้ย กูจะบ้าตาย RNG พอตีแล้วออกหัวตรงเนี้ยตีตรงนี้แล้วออกหัวเฉยจบแล้วไอ้เหี้ยแม่ง เกมดีๆ อันนี้มันจะ RNG นะมากๆเลยนะทุกคนแต่ถ้าทำได้คือผ่านชัวร์นะถ้าทำได้คือผ่านชัวร์ยื้อให้ได้4 turn
잠시 망설인 것뿐일 세.
ยื้อให้ได้ 4 turn ถ้ายื้อได้ถึง4 turn คือชนะละ คือยังไงก็ชนะละถ้ายื้อได้ถึง4 turn แต่แบบเนี้ยมันเป็นอย่างนี้คือเละ <laughs> อย่างนี้คือเละถ้า RNG มันอย่างเงี้ย RNG ออกหนังหมาอย่างเงี้ยก็เละเลย
이 이빨들에게 씹히는 건 어째 발광할 시간인가?
ก็เข้าเข้าออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าคุณจะชนะจนกว่าจะยื้อไปได้ ถ้าทุกคนไม่ผ่านกันจริงๆเพราะ mechanic ไอ้ตัวเนี้ยมันมี mechanic ของมันอยู่นะเดี๋ยวผมจะไป คือเราอะต้องฆ่าลูกน้องมันให้หมดถ้าเราจะเล่นปกตินะฆ่าลูกน้องมันให้หมดอย่าไปตีตัวแม่มันคือตัวแม่มันปล่อยแค่ clash แค่ท่านี้ก็พอกับกันท่าใหญ่มันกันท่าใหญ่ให้ได้กับจัดการในท่าสีฟ้าท่าสีแดงอย่าไปยุ่งท่าสีแดงสองท่าเนี่ยถ้าไปเจอกับถ้าเล่นปกตินะ แล้วก็ไล่ฆ่าลูกน้องมาทีละตัวทีละตัวจนกว่าจะหมดอ่ะพอฆ่าลูกน้องมันมีอยู่โผล่มาอยู่8ตัวเห็นไหมโล่ตรงเนี้ยคือจำนวนลูกน้องมันนะถ้าฆ่าลูกน้องมาได้1ตัวโล่ลดแค่นั้นแหละถ้าฆ่าลูกน้องได้หมดทุกตัวก็เจ๊แกก็จะ stun นะแต่ถ้าเราตีแต่ถ้าเจ๊แกเนี่ยฟื้นตัวจากการ stun เนี่ยเจ๊แกจะ เข้าสู่ phase ต่อไปนะและ phase ต่อไปนี่ดุมากนะทุกคน phase ต่อไปดุมากพระเจ้ามันแปะเลือดยับเลยนะเอ้ยถ้าไอคอนมันทำอย่างนี้คือดีนะรีให้ได้ไอคอนอย่างนี้ก็ได้นะ ไอตัวคอนถืออย่างเงี้ยมันยกโล่เนี่ยคือสบายละ แล้วก็ไป clash เลย
잘근잘근 씹어버 리겠 네.
ชนะดองกี้ดองกี้ ดองกี้ออกหัวเลยต้องอย่างนั้นดิวะ มันต้องจังสั้น ไอคอนเนี่ยคือน่าเกลียดมากไอตัวคอนเฮียเนี่ยมันทุบแรงไง <laughs> ความจริงจะใช้อีกทีมหนึ่งอีกแถวคอมหนึ่งก็ได้นะแต่มันต้องเอาฮงลู่มาด้วย ถ้าอยากให้เล่นง่ายขึ้นกว่านี้คือเอาฮงลู่ยาเคมาด้วยนะแต่ฮงลู่ยาเคมันผมไม่ได้อัพเวลมานะไม่ได้อัพเวลมาไม่ได้อัพเวลแล้วจน ขึ้น dominating อย่างนี้คือดีนะทุกคนถ้ามันขึ้นสีเหลืองอย่างนี้ถ้าเอาไปชนแล้วขึ้นสีเหลืองอย่างนี้คือดี โอกาสชนะสูงมากเฮ้ยตอนนี้น่าจะผ่านได้ละ น่าจะผ่านได้นะ ทำไมมาลุมตีดองกี้อยู่แล้วเนี่ย ตีมาเถอะ
잘근잘근 씹어버리겠네.
ใช้ skill สีน้ำเงิน clash ไปเลยคือเอาสติก่อนตอนเนี้ยสติต้องมาก่อน สติมาก่อนคือจะ clash เริ่มจะ clash ง่ายละ สติเราต้องมาก่อนสติเอ๋ยจงมาต้องอย่างนั้นดิวะดองกี้ สวย ถ้าจะตายก็ใช้ skill สีฟ้าอันนี้นะไปดูดเลือดเอาเข้าใจใช่ไหม
자!
โอเคสติเต็มละ ถ้าผ่าน turn 1 turn 2แบบนี้ได้ก็จะเล่นสบายละ ตอนนี้ก็ปล่อยมันตีมาได้เลยตรงแปะวงแปะบีทแปะมาโหลดแปะมาโหลดให้มันแปะมาเลยไม่ต้องกลัว เราดูดเลือดได้
피를 머 금을 시 간.
แล้วเราก็มีตัวเด้งเลือดด้วย โอเค อันนี้มาก็ใช้ skill ส้มนะ skill ส้มหรือถึงกับ skill น้ำเงินไอ้ skill ฟ้าที่เรามีนั่นแหละหรือถ้าใครมีอีโก้ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้อีโก้ไว้เก็บสลับใช้ท่าสลับไอ้นี่นะท่าใหญ่มันมีอีกท่านึงนะนี่ไม่ใช่ท่าใหญ่มานะท่าใหญ่จะมีท่าสีเขียวที่มันจะใช้เหรียญเดียวอะถ้าไอตอนมันใช้ท่าใหญ่คือเอาอีโก้กดยัดเลยนะไม่ต้องไอ้นี่ไม่ต้องกักนะทุกคนถ้ากักคือมันไอ้นี่เนี่ยมันจะเจ็บนะ เดี๋ยวเช็คก่อน มันตีเราหมดเลยนะ ไม่หาไปหาน้องเลย ถ้ามันตีมาอย่างนี้ก็เราไม่อยากแคลสแพ้ก็กดกันไปก็ได้ กดกันไปก็ได้ถ้ามันขึ้นแบบเนี้ย natural อย่างเงี้ย natural เนี้ยคือกันไปเลยไม่ต้องไปแคสเสียเวลา ยกโล่ไปเลย
잘근잘근 씹어버리겠 네.
พยายามให้ท่าใหญ่มาชนะนะท่าเราแค่ท่าใหญ่ชนะ
야 차!
เพราะท่าใหญ่มันฮิตแรกมันแรงอยู่นะ ทีนี้มันก็ตีไม่เข้าแล้วไป น้องแกก็เป็นตัวแทงให้เราไปเรื่อยอย่างนี้แหละ เนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับ skill แดงมัน skill แดงมันมันจะตีลูกน้องมันเราก็ปล่อยไว้ไปเลยไม่ต้องสนใจอะไร โอเคสี่เหรียญละพอถึงสี่เหรียญอย่างเงี้ยให้เราแบบ หาดูนะไม่มีตัวคอนมีเฮียแม่งมีตัวคอนด้วย มีตัวคอนด้วยว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเล่นอันนี้ก่อนก็ได้ถ้ามันมีตัวคอนโผล่มาอย่างเงี้ยแล้วมันเล็งดองกิโอเต้เนี่ยให้กันดองกี้ก่อนนะอย่าเพิ่งทำนะเพราะว่าท่าที่เราจะทำคือเราจะเรียงสีเขียว4อันนะเพื่อให้ passive ไอตัวซิงแคลร์ตัวนี้ทำงานทุกคนคือไอ passive ตัวซิงแคลร์ตัวนี้มันจะแปะยันใส่ตัวคนที่เลือดเยอะที่สุดในสนามก็คือแปะใส่ดองกิโอเต้นั่นแหละแล้วดองกิโอเต้แกเนี่ยไอ้ยันเนี่ยมันคือจะทำให้เราเนี่ยแปะเลขหน้าของแรปเจอร์เยอะขึ้นนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ขอจัดการในตัวนี้ก่อน การในตัวเดี๋ยวเฮียนี้ก่อน เราแปะไอ้ตรงนี้ไปก่อนก็ได้แปะไป อย่างนี้ ลูกน้องไม่ต้องไปสนใจนะแค
잘근 잘근 씹어버리 겠네.
สตัวค้อนก็พอ จัดการแต่ตัวค้อนก็พอตัวค้อนมันแรง โอ๊ยแหลกอะไรวะนะ
예?
ตอนนี้เรายังตีอะไรไม่เข้าหรอกแต่นั่นแหละ ตีไปก่อนจัดการค้อนเฮียนี่ก่อน <laughs> ค้อนเฮียนี่น่ารำคาญมากทุบแรงแรง โดยเฉพาะท่าส้มท่าของมันเนี่ยนะท่าไอตัวที่มันจะตีเราเนี่ยแหละแรงมาก
삼 켜 질 것이요.
ถ้าทุบดองกี้นะ
기 다리시게.
อ้าว จบแล้วเฮียคอร์แพ้ โอเค พอเจ้าคอนมา stun แล้วเนี่ยเราก็เริ่มไอ้นี่ได้แล้วนะ พอไม่มีเจ้าคอนแล้วเราคือลำได้เลยทีนี้ ลำได้ละมาปล่อยตัวอื่นนี่ปล่อยหมดเลยนะปล่อยหมดเลยแล้วเราก็เชนสี1 2 3 4อย่างนี้แล้วที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วเราไปดูดเลือดไอ้ตัวเจแกด้วยนะอย่าลืม ดูดเลือดเจแกคืนด้วย อ๋อลืมอย่าให้ลืมบอกว่าตอนที่เราจะทำท่าเนี้ย ให้เราเช็คตัว passive ซิงแคลร์ด้วยมันติดแล้วเห็นไหม passive ซิงแคลร์ติดมันจะขึ้นแสงอย่างนี้นะถ้ามันขึ้นอ่ะแล้วให้เราเช็คว่าตัวละครเราเนี่ยมีใครมาตีบ้าง คือถ้ามีตัวไหนมาตีอ่ะคือกันทิ้งไปเลยนะทุกคนกันทิ้งไปเลยอย่าไปไอ้นี่นะ อย่าไปให้มันตีฟรีนะเพราะเราจะโดน damage จากยันด้วยนะยันเนี่ยมันเป็นข้อดีข้อเสียนะ แต่อย่างนี้คือแย่แล้วเนี่ยหนึ่งนะ อันนี้คือแย่ละไปดูดเลือดหาจุดดูดเลือดก่อน ไปหาที่ดูดเลือดก่อนนะ อย่างนี้ก็ได้ เราเร็วกว่าดู speed ก็ได้เราเร็วกว่า เพราะนั้นก็อ่ะประมาณนี้นะทุกคน chain ให้ได้สีเขียว4อันแล้วเราจะได้ยันมา
잘근잘근 씹어버리겠네.
แล้วยันเนี่ยมันจะทำให้เราแปะไอ้ Rapture เยอะแรงมากดูนะ เนี่ย Rapture เลขหน้ามันดูเลขหน้ามันขึ้น เราก็โดนแปะเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ระวังด้วย เนี่ยดูดเลือดแค่ได้ชนะมา ปึ๊บนี่ขึ้นขึ้นขึ้นเลขหน้าขึ้นรัวๆเลยตอนเนี้ย ทำอย่างนี้นะทำตามผมได้ ก็ปล่อยน้องจีจุนแก เล่นอะไรไปของแกไปแล้วกัน โดนตี เดี๋ยว turn หน้าเราจะเริ่มทำ damage นะ turn หน้าเราจะแปะแบบนี้เสร็จคือเราจะทำ damage โดยการกด skill เขียวยัดยัดยัดแล้วก็ skill ส้มนะทุกคนส้มยัดแล้วก็เขียวยัดประมาณนั้น
피를 머금 을 시간.
อันนี้ไม่ต้องใช้จนกว่าเราจะดูดเลือดนะ ถ้าหาจังหวะดูดเลือดหรือ clash อย่างเงี้ยคือจะไป clash ท่าใหญ่นะก็อันนี้แล้วกันสีส้มไม่พอให้เสียดาย ถ้ามันเป็นสถานการณ์อย่างเงี้ยไม่มีอีโก้ไอ้ clash เนี่ยคือให้เราเนี่ยดูที่ speed บอสนะถ้าเรา speed เราเยอะกว่าคือเราได้ตีฟรีก่อนเพราะฉะนั้นก็รีบๆยัดดีกว่าบอสมันจะได้ใช้ท่าใหญ่นะทุกคนวิธียัดก็อย่างงี้วิธียัดนะอันนี้ผมจะบอกวิธียัดนะ ยัดไป ยัดตรงไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ช่องนี้นะตรงไหนก็ได้ยัดเลยอย่างนี้2 3แล้วก็4งี้ก่อน อันนี้เราโดน damage ได้นะทุกคนยอมโดนได้แต่ว่าอย่าว่าแบบว่าอย่าแบบเขาเรียกอะไรนะ <coughs> อย่ามันแบบเราจะ stun นะถ้าเราโดน damage พวกคอนอะไรพวกเนี้ย แต่นี่เรามีดูดเลือดอยู่
잘근 잘근 씹어버리겠네.
ให้ดูดเลือดตรงจาก skill สีฟ้านี้ให้ได้
자!
นี่เลือดเด้งกลับมาเต็มละทีนี้เราโดนอะไรก็ไม่น่าจะเจ็บละสบายๆดูดเลือดเก็บกลับคืนอ่ะ คือถ้ามันใช้ท่าใหญ่มาไม่ต้องไป cast ก็ได้คือใช้ไอ้นี่เลย ใช้ไอ้ท่าสีดำสีฟ้าอย่างเงี้ยดูดเลือดกลับคืน แล้วก็กัดอย่างเงี้ยแหละไปเรื่อยๆ skill อะไรมันใช้มาปล่อยไม่ได้เลยตอนเนี้ย <laughs> เราจะยัดไอ้นี่มันเราจะรุมตีเจ๊ใหญ่ น้องน่าจะตายละ เรียบร้อย ไม่เห็นเจ็บเลย
다가오지 마라.
ไม่เห็นเจ็บเลยเจ๊
아름다운 가시가
ทีนี้คือมันตายแล้วนะเธอเนี้ย
잔 뜩 피 어날 테니.
ดูนะ เราก็สแปมส้มยัดเลย ส้มนะย้ำว่าส้มนะ ส้มส้มส้ม ถ้ามีส้มเยอะๆใช้ให้หมดเลย ถ้าไม่มีส้มก็ใช้สีฟ้าไปด้วย ถ้าเลือดเหลือน้อยคือใช้สี skill สีน้ำสีฟ้าเนี้ย คือไปดูดเลือดไปจากตรงไหนก็ได้นะทุกคน แต่แนะนำให้ดูดมาจากให้มาดูดตรงดูชิเนียตรงนี้นะ เพราะว่าดูชิเนียมี Rapture เยอะมากในตอนเนี้ย99เห็นไหม พอ passive เจ้าซินแคลร์ตัวนี้แหละ
잘근잘근 씹어 버리겠 네.
แล้วก็ตีไปเลยเปี้ย
곧 삼켜질 것이요.
นี่ stun ละ
기다리시게.
เนี่ย เนี่ย easy ทุกคน
잘근잘근.
แล้วกูก็ออกความออกเลย เอ้าไอ้เหี้ยไม่ออกไม่ทัน จบเลยไอ้เหี้ยเสียพลังงานเลย โอ้ยไม่นะ <laughs> เสียพลังงานเลย ก็ประมาณนั้นทุกคนวิธีเอาชนะไอ้ตัวดูชิเนียแบบง่ายที่สุดไม่ใช่ง่ายที่สุดเขาเรียกเลยว่า
역 시 깔 끔하게 삼켜버리지 않았나?
งบน้อยที่สุดเท่าที่จะหาได้คือใช้ดองกิโอเต้ตัวนี้
호 두님에게 칭찬 이라도 받으면 좋겠어.
กับตัวซินแคลร์ที่เป็น passive นอกสนามนะทุกคน คือใช้2ตัวนี้ ความจริงเอาซินแคลร์ลงสนามก็ได้แต่อันนั้นมัน RNG หนักไปหน่อย ใช้วิธีใช้แต่ดองกิโอเต้ตัวเดียวก็ได้ มันจะเอาดองกิโอเต้คือเอาดองกิโอเต้ลงเอาไอ้ซินแคลร์ลงสนามด้วยอีกตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่า
저주를 끼얹 을 것이 있나 보군요.
มัน RNG หนักมากเลยนะ คือเราต้องรีออกเข้าออกเข้าออกเรื่อยๆแต่ มันแบบนั้นอะคือมันจะ ไม่ได้ผ่านเร็วขึ้นเลยนะ <laughs> มันแค่แบบมันแค่สะใจกว่าเฉยๆแต่แบบนี้คือใช้ได้แล้วแบบเนี้ยใช้ได้อย่าลืมนะ2ตัวนี้ อันนี้เป็น passive อันนี้เป็นดองกี้แล้วเวลาเล่นอ่ะคือให้ chain ให้ยื้อให้ได้ถึง4 turn ยื้อให้ได้ถึง4 turn แล้ว เช็คว่าไม่มีตัวไหนเข้ามาตีเราแล้วก็ กด skill chain สีเขียวเอาสีเขียวเรียงกันให้ได้4อันเพื่อให้ passive ตัวนี้ทำงานนะ พอ passive ตัวนี้ทำงานแล้วก็ยัดยัดยัดไปเลยแบบที่ผมเล่นเมื่อกี้นี่แหละถ้าไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูใหม่แล้วกัน ก็มาดูชิเนียส่วนทีมเนี่ยถ้าเป็นทีมถ้าผมแนะนำให้จัดมาเล่นกับดูชิเนียนะดูชิเนียมันแพ้ความจริงมันจะเล่นแพ้กับพวกทีมไอ้นี่ทีมบรีดกับทีม ทีมบรีดซิงกิ้งกับทีมไอ้นี่ทีมอะไรวะทีมแรปเจอร์สามทีมนี้สามทีมนี้เนี่ยคือจะโดนดูชิเนียมันจะแพ้หนักมากโดยเฉพาะแรปเจอร์กับบรีดเนี่ยแรปเจอร์กับบรีดดูชิเนียมันจะเล่นไม่ได้มันจะเล่นยากเลยแหละดูชิเนียเราเก็บลูกน้องมันเร็วๆแค่นั้นเลย คือไปจัด2ทีมนั้นมาก็ได้ถ้าใครอยากเล่นวิธีปกตินะถ้าใครอยากเล่นวิธีปกติแต่ถ้าใครเนี่ยไม่มีจริงๆไม่อยากทำทีมมาเพิ่มแล้วว่าแบบมีงบไม่พอเนี่ยก็ไปยืมมาซะดองกิโอเต้ใช้แผนนี้แผนนี้คือ work สุดละเท่าที่กูไปลองมานะแบบงบน้อยที่สุดอะไปลองมาทุกทีมละไปลองมาทุกอันละคือ <laughs> ไม่ work สักอันเลยมีแต่อันนี้อันเดียว work work สุดคือเล่นง่ายสุดละอันเนี้ยมาก็ประมาณนั้นทุกคนเจอกันนะทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกัน EP หน้านะทุกคนกับจับมือเล่น MORLHAM GAMER ถ้าอยากได้ ให้แบบ MORLHAM GAMER สอนตัวไหนก็แนะนำได้นะทุกคนบอกคนได้แล้วก็ request มาได้เลยเดี๋ยวผมจะไปหาวิธีมาแล้วกันฮะ หาวิธีมาช่วยให้ทุกคนสามารถเล่นผ่านด่านต่างๆได้ง่ายขึ้นนะทุกคนนะไปเจอกันนะทุกคนนะ เจอกันคลิปหน้า